สวัสดีครับ หมุนชิ้นงานได้ไหมขยับชิ้นงานได้ไหมครับ
ขยับขึ้นขยับลงได้นะคะ แล้วก็ขยับเอามาเคาะแสลงได้ แต่ต้องกลับไปวางตำแหน่งเดิมนะคะ
ตำแหน่งเดิม คุณสัตวัฒน์ครับ
ผ่านไปแล้ว 30 วินาที
พี่ๆที่เขาส่งงานไปเป็นไงบ้างครับที่ดูมา
ก็โอเคนะครับผมถือว่าเป็นมืออาชีพนะหลายๆท่านเชื่อมนี่
ช่างในสระบุรีนี่ทักษะดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ทักษะดีเยี่ยมครับผม
เป็นมืออาชีพนะโอเค
นะ
พอจะเห็นแววหรือยังฮะคนที่ชนะ คนที่มีโอกาสจะชนะ
ตอนนี้ผ่านไป1 ใน 10
ยังอีกยาวไกลใช่ไหม
ยังอีกยาวไกลเหลือเกินนะครับเส้นทาง
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ ขนาดบอลโลกเหลือ4 ทีมยังบอกไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาร์เจนยังโดนเยอรมันถล่มซะเละเลยใช่ไหมโอ้โหเศร้าเลย กองเชียร์น่าเครียดเลย <laughs> พี่ไม่เศร้าแล้วตั้งแต่อังกฤษกับบราซิลตกรอบไปพี่ไม่เศร้าแล้วที่เหลือปกติแล้ว
เอารอบที่4เชิญรอด้านหน้านี้เลยนะครับ
ใช่เปลี่ยนมุกหน่อยได้ไหมเบื่อละ พี่ๆที่ผมเรียกชื่อไว้นะฮะ ก็มารอที่ข้างหน้าเลยนะครับจะได้เข้าแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ 10:30 น.นะครับทางเอสโบเนี่ยได้มีการเตรียมของว่างนะครับรออีกแป๊บหนึ่ง 10:30 น.นะครับ โอ้มาแล้วด้วย อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
ผ่านไปแล้ว2 นาที 30 วินาที เชิญรอบที่4มารอด้านหน้านี้เลยนะครับ รอบที่4ใช่ไหมครับ เนี่ยพี่ โอ้รอบนี้ไวมากนะเพิ่งใช้เวลาไปแค่3 นาทีเองนะ นำชิ้นงานไปจุ่มน้ำนะครับแล้วก็ทำความสะอาด
โอ้โหพี่ยังไม่ถึง5 นาทีพี่เชื่อมเสร็จแล้วเหรอ ไวไฟน่าดูเลย สวยด้วยไม่ให้เร็วอย่างเดียว สวยด้วยไม่ให้เร็วอย่างเดียว